สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ครับช่องของเราจะขอนำเสนอเครื่องรางของขลังแบบล้านนาโบราณ ที่มีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนาน อีกทั้งยังให้คุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เป็นเลิศ และวันนี้ครับช่องของเราจะขอนำเสนอเรื่องพญาเขาคำ พญาเขาคำหรือพญาเขาคำนางเคียงนั้นว่ากันว่าถูกเล่าขานสืบทอดความเชื่ออันมีที่มาดั้งเดิมจากชาวไทยใหญ่ กลุ่มชาติพันธุ์ที่มีพื้นฐานจากรัฐฉานประเทศพม่า เมื่อวัฒนธรรมไทยใหญ่มีอิทธิพลแพร่เข้ามาสู่หัวเมืองทางภาคเหนือ ก็ได้นำเอาตำนานความเชื่อตลอดจนสรรพวิทยาทางเวทมนต์คาถา หรือที่เรียกว่าไสยศาสตร์เข้ามาด้วย ดังปรากฏในตำราหรือคัมภีร์โบราณของชาวล้านนาที่เรียกว่าปั๊บสา ก็มีบันทึกถึงวิชาเหล่านี้ด้วย ในตำนานกล่าวไว้หลายกระแสยกมาพอสังเขป บางก็ว่าพญาเขาคำนั้นเป็นชื่อตำนานของเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์ของชาวไทยใหญ่ บางก็ว่าเป็นกษัตริย์ผู้ที่มีสิริโฉมที่งดงาม มีวรรณะผ่องใสประหนึ่งเทพบุตร แต่มีเขาขึ้นมาบนพระเศียรเป็นทองคำแท้ เสมือนการต้องคำสาป คนจึงจินตนาการทำเป็นรูปคนแต่งเครื่องทรงเต็มยศ มีหมวกเป็นรูปเขาคำคล้ายกษัตริย์ แวดล้อมด้วยหญิงสาวหลายๆคน หรือที่เรียกว่านางล้อม ท่านผู้นี้มีดีหลายๆอย่าง อาจจะเนื่องด้วยฐานะ และเป็นผู้ที่มีโฉมที่งดงามมีเสน่ห์ เป็นที่ต้องตาต้องใจ ทำให้ผู้คนหลงไหลใฝ่ปอง โดยเฉพาะหญิงสาวต่างหมายปองอยากได้ท่านเป็นสามีเป็นต้น จึงเกิดเป็นตำนานที่ใครๆก็อยากเป็น ซึ่งตำนานที่คล้ายกับขุนแผนของทางภาคกลางของเรานั่นเอง ซึ่งในครั้งนั้นทางล้านนาก็เปรียบเสมือนเป็นอีกหนึ่งประเทศ ดังนั้นโบราณอาจารย์ทางล้านนาจึงได้นำเอาคุณตามตำนานของพญาเขาคำมาทำเป็นวิชาทางด้านไสยเวท และสร้างเป็นวัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังในรูปแบบประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะ รูปผง ดิน รูปแกะงา ไม้ รูปหล่อโลหะ เป็นต้น พญาเขาคำรุ่นนี้เน้นในทางเมตตามหาเสน่ห์มหานิยม มหาละลวยลุ่มหลงงมงวย ทำให้คนรักคนหลง หญิงชายใดที่หมายปองก็จะเข้ามารักใคร่ชอบพอดังสมปรารถนา ไปไหนก็จะมีแต่คนเข้ามาทักทายพูดคุยด้วยความเสน่หา นับว่าเป็นพญาเขาคำที่มีคุณทางด้านเมตตามหาเสน่ห์โดยแท้ หากบูชาดีจะมีโชคมีลาภอย่างไม่ขาดสาย พญาเขาคำนั้นจะใช้จิตวิญญาณติดตามไปช่วยเหลือ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักให้สะดวกและราบรื่นไปได้ด้วยดีครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะสั่งซื้อบูชาพญาเขาคำนางล้อม หรือพญาเขาคำนางเคียงของร้านwarantornเหล่านั้นนะครับ สามารถที่จะเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมได้แนบไว้ใต้คลิป หรือเข้ามาพูดคุยสั่งซื้อกับเราโดยตรง ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์หลักของร้านเราที่มีสินค้ามากมายท่านได้เลือกสรร และวันนี้หมดเวลาแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆ สาระดีๆ และสินค้าอื่นๆของเรานะครับ แล้ววันนี้ผมต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ